ข่าวในวงการบันเทิงค่ะ ทุกข่าวจะมาอยู่ในรายการแบบนี้แหละ เรียกว่าสนุกสนานกันอย่างแน่นอน
ค่ะ
วันนี้มีเรื่องอัปเดตมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์
เออ
น้องจักรจันทร์รวมไปถึงอักษรย่อที่หลายๆคนอยากล่วงรู้ซะเหลือเกิน
คนชอบนะเรื่องอักษรย่อเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและกันข่าวแรกวันนี้นะคะเป็นข่าวของสาวลิซ่าแบ็คพิงค์เลยคุณผู้ชมทราบกันอยู่แล้วก่อนหน้านี้มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของดราม่าไงนะคะหัวล้านใช่ไหม
จริง ใช่ค่ะ คือไปเหมือนแบบว่าน้องลิซ่าเนี่ยนะ เป็นคอมเมนต์หรือว่าเป็น
ค่ะ
mentor
จ้ะ
ในการวิพากษ์วิจารณ์เด็กฝึกหัดในรายการรายการหนึ่ง
ใช
หลังจากนั้นค่ะ
่
น้องเนี่ยก็ได้ดูโชว์ และน้องก็ แปลกๆนะ แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ แต่คำวิพากษ์วิจารณ์ค่ะคุณผู้ชมขามันเป็นการแปลเป็นภาษาไทย
นี่ไง
มันไม่ตรงกับความหมายที่มันเกิดขึ้นในสิ่งที่น้องพูด
ใช
จนก่ลายเป็นเรื่องราวกระแสบูลลี่ บอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยไปบูลลี่คุณเหลียงเซินได้อย่างไร
แต่จริงๆอะคนที่หน้าตาไม่ดีจริงนี่ทำผมทรงนี้นี่เขายังหล่ออยู่เลยแม่
หล่อมีโอกาสได้เห็นภาพตอนที่เขาผมยาวนะ
เนาะ
คุณเหลียงเซินผมยาวหล่อมากแต่ด้วยความที่เขาใส่หมวกบ่อยไง
เป็นไงแม่ หล่อมาก นี่ไงมันก็จะเป็น
บางทีหมวกมันกินผม
เชื้อราเนาะเอามาดูรายละเอียดจากกรณีดราม่านะคะของคุณลิซ่าแบล็คพิงค์ที่รับหน้าที่เป็น mentor ในรายการ Youth with You ซีซั่น3เนี่ยนะคะแต่ว่าถูกกลับไปบูลลี่เด็กในรายการนะคะก็คือเป็นเด็กฝึกในรายการอย่างคุณเหลียงเชิญ
ค่ะ อ่ะ
ที่เขาโกนทั้งหัวเลย
ค่ะ
ก่อนที่จะมีการเปิดเผยสาเหตุนี้นะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องโกนผมอย่างที่แม็กซี่บอกนะคะก็มีเหตุผลของเขาจนล่าสุดมันก็เลยกลายเป็นมีแฮชแท็ก Lisa Apology to เหลียงเซินนะคะเพื่อให้ลิซ่าเนี่ยออกมาขอโทษเหลียงเซินแต่ในเวลาต่อมาก็มีการรายงานนะคะว่าดราม่าดังกล่าวเนี่ยมีเพียงคนไทยที่ไปปั่นกระแสเพราะว่าทั้งในจีนแล้วก็ทั่วโลกไม่มีใครเขาพูดถึงประเด็นนี้เลย
เพราะมันถูกแปลเป็นภาษาไทย
ใช่
ถูกพิมพ์ออกมาเป็นภาษาไทย
ค่ะ
ซึ่งเราเนี่ยก็ไม่ได้เก่งเรื่องของภาษาจีนหรือว่าภาษาเกาหลี
ก็จริงบางคนมีสามีเป็นต่างชาติอ่ะ
ค่ะ ใช
บางทีการถ่ายทอดข้อความหรือถ่ายทอดความรู้สึกอะมันจะแปลออกไปแตกต่างกันเลยมาดูเขาบอกว่าล่าสุดนะคะมีการเปิดเผยข้อมูลนะคะจากช่องไอจียี่ของประเทศจีนเนี่ยนะคะที่เป็นผู้ผลิตรายการ
่
Youth with You ซีซั่น3เนี่ยค่ะก็ไปฟ้องผู้ที่บิดเบือนข้อมูลแล้วก็ปั่นกระแสจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดในรายการแล้วก็เกิดความเสียหายกับลิซ่า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยระบุนะคะว่าช่องอีจียี่เนี่ยนะคะได้ทราบเรื่องราวดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม อ่ะ
แล้วก็มีแฟนคลับที่เป็นอินเตอร์นะคะของทางคุณเหลียงเซินเนี่ยเขาก็ได้ส่งข้อมูลนะคะไปให้ทางด้านไอจียี่รับทราบ แล้วก็เตรียมดำเนินการกับผู้ที่แชร์คลิปทำให้เกิดความเข้าใจผิด แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือความหมิ่นประมาทที่มีต่อทางคุณลิซ่ากับทางรายการค่ะทีนี้เนี่ยในประเทศจีนนะคะมีความเข้มข้นมากๆเลยนะ
อืม
คือเขาค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากเกี่ยวกับเรื่องของการหมิ่นประมาท
อืม
และกำลังจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะในเร็วๆนี้ค่ะ ก็รายงานดังกล่าวนะคะ ชี้แจงเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะว่าคลิปที่มีประเด็นนั้นเนี่ยมีการตัดสินที่ลิซ่าพูดว่าขออนุญาตและบอก
อ๋อมีการตัดเสียง
ใช่มีการตัดเสียงออกไปขอโทษด้วยค่ะ
อืม
การตัดเสียงออกไปว่าลิซ่าเขาพูดคำว่าขออนุญาตนะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็บอกว่ามันคือคำชม เพราะว่าจริงๆ แล้วพอย้อนกลับไปเนี่ย ทางคุณเหลียนซึนเนี่ยนะคะกับทางคุณลิซ่าเขาสนิทกันอยู่แล้วเอาง่ายๆ
อ่า
เอาประเด็นนี้เลยละกันสมมติต้องโอเนี่ย
ค่ะ
สนิทกับแม่เล็กซี่
และตั้งโอจะต้องไปโชว์เล็กซี่ก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์แต่ด้วยความที่เบื้องหลังของเราเนี่ยรู้จักกัน
และ ถูกแต่ไม่มีใครทุกคนรู้
ถูกต้องและ 5 4 3 2 ตั้งโอต้องโชว์เล็กซี่จะต้องคอมเมนต์แต่จะคอมเมนต์ในด้านบวกอย่างเดียวไม่ได้เพราะอะไรเพราะบางทีเขาไม่รู้จุดอ่อนบางจุดเด็กฝึกหัดบางทีไม่รู้บางคนหลงระเริงไปเลยบางคนรู้สึกว่าอุ๊ยชมฉันใช่ไหมชอบฉันสิหรือว่าฉันเนี่ยทำดีอยู่แล้วใช่ไหมฉันไม่ต้องปรับปรุงใดๆเลยหรอ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
mentor บางคนในไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือต่างประเทศค่ะคุณผู้ชมคะเขาจะแสดงบทบาท
อ๋อ
ย้ำนะว่าเป็นการแสดงบทบาทให้ได้เห็นมองบางจุดมองจุดอ่อนของเด็กฝึกหัดหรือมองจุดอ่อนของผู้เข้าประกวดแล้วก็คอมเมนต์แบบตรงไปตรงมาแต่คำว่าขออนุญาต
ให้เกียรติมาก
นี่ถือว่าเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจนะขออนุญาตก่อนนะคะ
ใช่ มีมารยาทมาก
ถ้าเราแสดงความคิดเห็นใดๆก็ขออนุญาตนะคะนี่
แต่ด้วยตัวต้องโอเองอะนะไม่ค่อยผ่านการประกวดหรืออะไรมาเลยจะไม่รู้ว่าณจุดที่อยู่ตรงนั้นนะมันจะได้ความรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่แบบว่าเขาเป็นคอมเมนต์น่ะแน่นอนนะมันจะไปคอมเมนต์ดีฝั่งเดียวเลยแต่มันก็ไม่มีใครเลวร้ายถึงขนาดพูดจนเหมือนยืนไม่มีที่ยืนบนเวทีนั้นแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราวนี้นะคะบทสรุปก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารผิดนั่นเองนะคะก็เลยให้กลายเป็นที่มาที่ไปของเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะยืดยาวเกี่ยวกับเรื่องของการแปลความหมายผิดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็สาวกของลิซ่าสบายใจได้เลยน้องน่ารักอย่าแซวผมหน้าม้าหนู
อืม ใช่ อืม ถูกอ่ะในฐานะที่เล็กซี่เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เคยเป็น mentor
แล้วแม่
หรือไปแสดงความคิดเห็นกับผู้เข้าประกวดสิ่งหนึ่งเนี่ยเราบอกแบบนี้เลยว่าเราจะต้องมีการชม
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงจุดดีของเขาว่าจุดดีของเขาคืออะไรรวมไปถึงจุดบกพร่องของเขาแล้วเด็กที่ยืนอยู่ตรงนั้นเขาจะจำในจุดบกพร่องที่เราเนี่ยคอมเมนต์ออกไปหรือเราแสดงความคิดเห็นออกไปต่อน้องเขาในด้านลบเพื่อน้องเอาไปปรับปรุง
อืม ค่ะ
แล้วเขาจะจำตลอดชีวิตเลยนะ
ใช่ เพราะมันไม่ใช่เวทีเดียวถูกไหมแม่
ใช
ในชี่วิตอะถ้าได้ชื่อว่าเป็นเด็กประกวดอยู่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประกวดอะไรก็ตาม
ค่ะ
มันจะต้องผ่านเวทีมากมายหลายเวทีจนประสบความสำเร็จอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องโอเชื่อว่าไอ้คำติตรงนี้แหละที่มันอาจจะไปทำให้เขาผลักดันไปจนถึงวันที่เขาสำเร็จและถึงเส้นชัยของเขาได้
อื ม ใช
ถ้าอวยตลอดชมตลอดมันเป็นไปไม่ได้
่ และเชื่อว่าในรายการเนี่ยน้องลิซ่าเนี่ยพูดเยอะ แต่ตัดมาเฉพาะจุดที่มันเป็นไคลแม็กซ์เท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
นี่แหละค่ะ ถึงบอกว่าเวลาจะฟังหรือเวลาจะดูต้องดูให้ครบ ดูให้หมด จะตัดออกมาโพสต์ในโซเชียลก็ต้องตัดให้หมดทั้งก้อน ไม่ใช่ตัดบางส่วนแล้วก็มาต่อกันต่อกันความหมายมันจะบิดเบือนนั่นเองค่ะ
เออ